มาในซีเกมผมว่ามันมีหลายปัจจัยที่เราจะวิเคราะห์กันว่าทำไมบิวถึงสามารถทลายกำแพงของตัวเองได้เรารู้กันอยู่แล้วว่าด้วยมาตรฐานของบิวเนี่ยคือเป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์แน่นอนแรงปลายที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ซึ่งสถิติที่ออกมาของภูริพลบุญสอนเนี่ยมันใกล้ๆจะแตะนะครับต่ำสิบอยู่หลายทีแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นในรอบรองชนะเลิศของซีเกมวิ่งได้ เก้าจุดเก้าสี่ แล้วก็รอบชิงเนี่ยวิ่งได้สิบวิเพราะว่าออกตัวไม่ดีอันนี้เป็นปัญหาเดิมที่ยังไงก็แก้ไม่ได้
ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์รถติดก็ไม่คิดเบี้ย จอดรถอยู่ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในซีเกมบอกว่าการที่บิววิ่งในวันนี้นะครับที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนหนึ่งเลยคือคู่ต่อสู้ก็กลัวบิวเพราะเห็นอยู่แล้วว่าบิววิ่งเนี่ยในสถิติก่อนหน้านี้คือมันสิบกว่ามาอยู่แล้วฉะนั้นการจะไปของบิวเนี่ยไม่ต้องสู้กับใครถ้ามาตรฐานของตัวเองดีไม่ถึงตกลงไปมากนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้พีคขั้นสุดเนี่ยยังไงผมว่าเกาะกลุ่มได้อยู่แล้วแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือแรงกดดันรอบข้างคือถ้าเกิดไปวิ่งกับนักวิ่งที่พูดง่ายๆนะว่ามันใกล้เคียงกัน ranking มันสูสีกันเนี่ยนักกีฬาเขาจะรู้มันก็จะมีเรื่องของความประหม่าความกลัวเหมือนกันแล้วผมคิดว่าด้วยตัวเลข เก้าจุดเก้าสี่ ผมว่าตอนนี้มันต้องมองไปไกลแล้วคือจะไปยังไงให้มันถึงระดับโลกด้วยอายุที่ยังน้อยด้วยนะครับมันมันมีพลังที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปได้เยอะแล้วก็แน่นอนกรีฑาอายุการใช้งานมันไม่ได้ยาวนานเพราะตอนนี้เขาก็โดดไปไกลแล้วผมเลยอยากให้เขาไปให้ไกลมากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ไปมองถึงเหรียญที่ใหญ่กว่าอันนี้ก็ต้องต้องไปแก้ที่เรื่องหัวจิตหัวใจผมว่ามันสำคัญมากเหมือนกับสะกดจิตตัวเองไปแล้วว่าเฮ้ยมันมันออกตัวไม่ดีแล้วต้องไปแก้ตอนท้ายตลอดแม้แต่ว่าโค้ชเขาซ้อมเนี่ยเจ้าตัวก็ยังให้สัมภาษณ์เองนะครับว่าซ้อมแค่หกสิบเมตรพอแม้จะวิ่งร้อยเมตรก็ตามเพราะว่าร้อยเมตรเนี่ยมันมันเป็นแรงแรงตอนท้ายเนี่ยคือมันมันอัดทีเดียวปุ๊บเนี่ยมันมันปล่อยไปเนี่ยก็ถึงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าช่วง ห้าสิบหกสิบ เมตรมันไม่ดีเนี่ยโอกาสที่มันจะแซงคู่ต่อสู้มันก็ยากนะครับแล้วมันก็ต้องไปเร่งเพียงแค่ว่าบิวเนี่ยมี speed แรงปลายที่เราเห็นอยู่แล้วว่าจังหวะสับจังหวะก้าวเนี่ยคือพอเขาจัดระเบียบร่างกายแล้วเขาตั้งลำได้เนี่ยเขาไปนะครับแบบฉีกทุกคนได้หมดเลยมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าขนาดคุณไม่ได้อยู่อเมริกาต่อเนื่องเนี่ยนะครับคุณยังสามารถวิ่งในสถิติที่ผมเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะทำได้แล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่อาจจะมีอุปสรรคในช่วงที่ผ่านมาแต่ที่แน่ๆเนี่ยเห็นชัดเลยว่าดูเขาวิ่งแล้วเขารู้สึกสนุกมากยิ่งขึ้นสำคัญที่สุดคือกำแพงที่บิวมองเนี่ยบิวมองตรงไหนมองที่สถิติโลกเนี่ยเป็นไปได้ไหมสถิติโลกที่ทำเอาไว้ก็คือยูเซนโบลต์เท่าไหร่นะ เก้าจุดห้าแปด ถ้า เก้าจุดเก้าสี่ กับ เก้าจุดห้าแปด เนี่ยมันห่างกันเศษเสี้ยวเท่าไหร่นักวิ่งจะรู้ครับว่าไอเศษเสี้ยวข้างหลังเนี่ยมันห่างกันกี่ก้าวแต่มันสามารถลดระยะห่างได้ถ้าบิวใช้วิธีการนี้ในการแข่งขันกับตัวเองแต่มันจะมีคนอื่นๆที่มันยังสดกว่าและมันพร้อมที่จะเอาคุณเป็นตัวตั้งแล้วก็ตามคุณมาเพื่อจี้คุณฉะนั้นคุณก็ต้องมองคนที่ดีกว่าแล้วก็ไปจี้เขาให้ได้จะคอยให้กำลังใจและก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่ทำลายสถิติในทุกๆอย่างของวงการกรีฑาไทยยังเหลืออีกสองร้อยเมตรสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรที่เราก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าจะมีการทำลายสถิติของซีเกมได้หรือเปล่าครับ